กระดูกขาเราขาดไปแล้ว เพราะว่าตอนแรกที่มันอยู่ได้ มันอยู่ได้ด้วยก้อนของมะเร็งช่วยพยุงอยู่ แต่ว่าเมื่อฉายแสงครบ 20 ครั้งแล้วกระดูกก็ยังไม่งอกอยู่ดี เรากระตุ้นแบบนี้แล้วไม่งอกก็ใช้วิธีผ่าตัด ไปติดตามอาการกระดูกก็ยังไม่ติด ซึ่งตอนนั้นก็รู้สึกท้อว่าเรารักษามานานมากแล้ว คุณหมอก็ให้เวลา 3 เดือน ซึ่งไอ้ตรงช่วงเวลา 3 เดือนเนี่ยค่ะ มันก็เป็นจุดเปลี่ยน ปรากฏว่ามันมีกระดูกงอกขึ้นมา สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อสุภัสรา เอมเอกนะคะ อายุ 54 ปี มีประวัติเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองค่ะ ก็มีการรักษาเคมีบำบัด เมื่อให้เคมีบำบัดไปเข็มแรก ปรากฏว่าก้อนบวมที่ขาเนี่ยมันยุบลง แต่ว่าที่ทำให้รู้สึกน่าตกใจก็คือว่าช่วงนั้นสังเกตว่าจะมีแมลงวันมาตอมที่ปลายนิ้วเรา แล้วเราจะกระดิกเท้าให้ไล่แมลงวัน ปรากฏว่าเรากระดิกเท้าแต่ปลายเท้าเราไม่กระดิก สรุปว่าครั้งนั้นเนี่ยกระดูกขาเราขาดไปแล้ว เพราะว่าตอนแรกที่มันอยู่ได้ มันอยู่ได้ด้วยก้อนของมะเร็งช่วยพยุงอยู่ ซึ่งตอนนั้นต้องผ่าตัดเพื่อดามกระดูกให้อยู่กับที่ ต้องเลื่อนเวลาสำหรับการให้เคมีบำบัดออกไปอีก เมื่อรักษาด้วยเคมีบำบัดครบแล้ว จะทำให้กระดูกเนี่ยติดขึ้นมาได้ เคมีบำบัดครบ 8 คอร์สแล้ว ปรากฏว่ากระดูกก็ยังไม่ติด ซึ่งทางคุณหมอทางกระดูกเขาก็ให้ไปฉายแสง เขาบอกว่าการฉายแสงด้วยรังสีที่พลังไม่มากเนี่ย จะทำให้กระตุ้นมันกระดูกให้งอกขึ้นมาได้ แต่ว่าเมื่อฉายแสงครบ 20 ครั้งแล้วกระดูกก็ยังไม่งอกอยู่ดี เรากระตุ้นแบบนี้แล้วไม่งอกก็ใช้วิธีผ่าตัด ไปติดตามอาการกระดูกก็ยังไม่ติด ซึ่งตอนนั้นก็รู้สึกท้อว่าเรารักษามานานมากแล้ว เหนื่อยกับการมาหาหมออยู่บ่อยๆ มากๆ เลย ก็เลยบอกคุณหมอว่าขอเลื่อนการผ่าตัดออกไปหน่อยได้ไหม คุณหมอก็ให้เวลา 3 เดือน ซึ่งไอ้ตรงช่วงเวลา 3 เดือนเนี่ยค่ะ มันก็เป็นจุดเปลี่ยนว่าในช่วงนั้นก็พอดีได้เจอกับคนที่เขาเป็นมะเร็งตับ เขามาแนะนำให้ใช้นวัตกรรมของแอปโก้ พอไปดูก็ตัดสินใจใช้ 2 สัปดาห์เนี่ยรู้สึกเลยว่าตัวเองเบาสบายขึ้น รับประทานอาหารได้เยอะขึ้น อร่อยขึ้น นอนหลับ คุณหมอติดตามอาการเรื่องของกระดูกเพื่อจะเตรียมผ่าตัด ปรากฏว่ามันมีกระดูกงอกขึ้นมา แต่คุณหมอบอกว่าเท่านั้นยังไม่พอ ก็ขออีกสัก 6 เดือน ปรากฏว่า 6 เดือนไปตรวจ กระดูกงอกขึ้นมาเต็มหมดเลย ไม่ต้องผ่าตัดนะคะ แล้วในส่วนเรื่องของมะเร็ง ก็มีการตรวจติดตามด้วยเรื่องของ MRI CT สแกน และโบนสแกน ปรากฏว่าตอนนี้เนี่ยร่างกายก็ปกติดีทุกอย่างค่ะ